ดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mai beauty Channel นะคะ วันนี้พามาหาเห็ดอีกแล้วจ้ะ นี่มาอีกป่าหนึ่ง นี่ ฝนตกจ้ะฝนตกฝนตกนี่มากับบ่าว มาลุ้นมาตามกันเบื้องจ้าวันนี้สิมีเห็ดให้เฮาเก็บป่ะจ้ะ
เขาไปว่า ไปรุดเมียอีก
เพิ่นมาเพิ่นเอาโทรศัพท์เข้าไปบ่ป่ามาฮอดป่าแล้วจ้ะนี่ข้างๆป่ายาง พระเจ้าเนาะจ้ะเนาะนี่ มาพิกัดกับวัดลาดแต้นะคะ จังหวัด นครพนม <laughs> ไปลุ้นกันไปตามเบื้องจ้ะสิมีเฮ็ดให้เฮาเก็บบ่ไปเลย พอแล้วจ้ะ เห็ดผึ้งเหลืองดอกงามๆเลย นี่ โอ้ยมันถือฝนอมน้ำเด้ จะเอาได้เยอะจ้ะ หมานๆดอกแรกแห้งหมานเด้อจ้า ไป ลุ้นกันต่อจ้ะ เจอแล้วจ้ะ เห็ดผึ้งเหลือง ดอกงามๆ สี่ดอกจ้ะ สี่ดอก นี่ดอกหนึ่งจ้ะ นี่สองดอก เออ พี่ย่างเข้ามา มีอยู่ ลุ้นกันต่อจ้า อีกดอกนึงจ้ะเห็ดผึ้งข้าว
เด้ดอกมัน เบื่อบ่
นี่จ้ะ นี่ เอาลุ้นลุ้นลุ้น หลายดอกอยู่แล้วจ้ะ อีกดอกนึงจ้ะ เห็ดผึ้งข้าว เฮ้ยกำลังสิออกเห็นไหม นี่ มันยังบ่พ้นไป
น้อยก็กำลังออกกันนี่
โอ้ยพอแล้วจ้า นี่เห็ดโอ้ยดอกบักไงเบิ่งเห็ดผึ้งขาลายจ้ะนี่ นี่ป๊าด ดอกบักไงบักเตอหมูนึงจ้ะหมูนึงเดี๋ยวสิพาไปเอาอีกจ้ะ
มันถูกเนาะ
นี่ นี่เอาเก็บ นี่ เก็บเลยจ้า
จำไว้ด้วยหมอนี่เด้อ
ตัดขานะไหม มา เอา
โอ้กำลังสิเถ่า
สองดอกคุณจ้ะ เดี๋ยวอย่าฟ้าว เอา เก็บ เอาให้เขาเก็บบ่
ทั้งผุนเด้
เออรู้แล้ว
พุ่นน่ะเราทั้งผุนน่ะ
เก็บ เดี๋ยวท้ายไปที่ละช็อตที่ล่ะ
อ๋อ
เออท้ายที่ละช็อต ท้ายที่ละช็อต เออ นี่มา นี่ให้
นี่ เลย
พี่น้องเพิ่นเบิ้งเลยจ้ะนี่ดอกงามๆเลยจ้า
กำลังออก
จ้าแม่แม่ นี่จ้ะ นี่ดอกน้อย นี่จ้ะ มาเอาอีกจ้ะ ถอยหลังมา ถอยหลังมาอีกสามดอกจ้า เห็ดเผิ้งขาลายดอกงามๆ เลยจ้ะ นี่ เดี๋ยวพาไปเอาเห็ดเผิ้งข้าวดอกบักใหญ่นึงจ้ะ หาเบิ่งอีก แถวๆ นี้ค่ะ มันสิออกเป็นหมู่จังซี่แหละ นี่มา นี่ นี่ นี่จ้ะ นี่ นี่ ดอกบักใหญ่
ดังอยู่กันมาแล้ว
ดอกน้อยๆ นึงจ้ะนี่ นี่จ้ะ เดี๋ยวอีกดอกนึงจ้ะ โอ้ย ใบไม้หลาย นี่จ้ะ นี่อีกสองดอกจ้ะ โอ้ย ดอกน้อยดอกนึง อุ้ย สามดอกพุ้นตัวนี่ นี่อีกดอกนึง บ่เห็นได้นี่ดอกนี่ นี่จ้ะ อ๋อ ลืมต่อจ้ะ นี่เห็ดเผิ้งข้าวดอกบักใหญ่เลย โอ้ย เอาได้อยู่จ้ะ พุ้น ยังงามๆ อยู่นี่ ดอกบักใหญ่เลย นี่จ้ะ ได้อ้อน้อยนึงแล้วจ้ะ นี่ ลุ้นกันต่อจ้ะ เฮ้ย อันนี้เน่าจ้ะ นี่ มีสองดอก เน่าดอกนึง แฟนเพิ่นเจอแล้วจ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันจ้ะ ว่าเห็ดเผิ้งอีหยัง เพิ่นว่าเพิ่นพ้อแล้ว เก็บไหม เก็บเลย ดอกสวยๆ จ้ะ โอ้ อยู่พู้นอีกสามดอกจ้ะทุกคน เดี๋ยวพาไปเอาเด้อจ้า นี่อีกสามดอกจ้ะ สามดอก นี่ อุ้ย ขายาวๆ เลย โอ้ นี่ นี่จ้ะ พ้ออีกแล้วจ้ะ เห็ดเผิ้งข้าวดอกบักใหญ่ อุ้ย งามๆ เลยจ้ะเนี่ย พุ้น พุ้นจ้ะ งามบ่ พี่ เบิ่งท้องมัน โอ้ย สวยสวย สองดอกก็อิ่มเด้อจ้ะนี่ ทุกคน พี่น้อง มาแล้วจ้า มาแล้ว นี่จ้ะ นี่ อุ้ย สองดอก สามดอกก็เต็มแล้วจ้ะ ไปลุ้นกันต่อจ้า มีอีกดอกนึงจ้ะ ดอกนี้มีหมู่บ่น้อ นี่หยังนี่ บ่แม่น เบิ่งหาหมู่มันก่อนจ้ะ มีหมู่บ่ ปกติเห็ดเผิ้งอันนี้สิออกเป็นหมู่จ้ะ ได้บ่ดอกนี่ เบิ่งดู โอ้ย บ่ได้จ้ะ เฒ่า นี่จ้ะ เอาได้บ่ โอ้ย สิเอาได้อยู่มั้งนี่ เออ นี่จ้ะ โอ้ เห็ดเผิ้งขาลายตัวนี้ นี่ ได้อยู่จ้ะนี่ ได้ครึ่งดอกจ้ะ อุ้ย ดอกบักใหญ่อันนี้จ้ะ เจอแล้วจ้ะ เห็ดเผิ้ง เฮ้ย ไปเอาเบิ่ง แฟนเห็นเห็ดจ้ะ ไปเบิ่งนำ นี่ ตื่นเต้น ตื่นเต้นนี่ พ้ออีกแล้วสองดอกนี่จ้ะ พุ้นอีกดอกหนึ่งจ้ะนี่ นู่น นู่น ไปเก็บ เก็บ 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 เบิ่งดู ได้บ่ อู้ ดอกนี้ได้อยู่จ้ะ เห็ดเผิ้งข้าว ดอกบักใหญ่ นี่ ดอกนี้จักสิได้บ่ได้นี่ โอ้ย ได้อยู่ โอ้ย แต่เพิ่นอยากถืกฝนนะ ฝนตกเมื่อเช้านี่ ได้อยู่จ้ะนี่ ได้อยู่จ้ะ ได้อยู่ ถืกฝน โอ้ย แดดออกอีกแล้ว พ้อเห็ดละโงกจุ่มหนึ่งจ้า นี่ โอ้ย คือมีดอกเดียวเนาะบาดนี้ ดอกงามเลยจ้ะ นี่จ้ะ โอ้ ดอกงามคัก กำลังสิบานจ้ะ น้องแฟนเห็นเห็ด ไปเบิ่งเห็ดนำกัน เห็ดเผิ้งข้าว สองดอก ไป ไปเก็บจ้า ไปเก็บ เก็บจ้า เก็บ นี่ เห็นบ่จ้า โอ้ย เฒ่าแล้วอันนี้ดอกนี้บ่ได้ ได้ขามัน เฒ่าแล้ว นี่ ได้ดอกเดียวจ้ะ ทุกคน นี่ นี่จ้ะ กะต่าเฮากะหมานแล้วจ้า นี่เห็ดผึ้งข้าวพี่น้อง หมู่หนึ่งเลยจ้ะ นี่ นี่ ดอกงามๆ สวยๆ นี่จ้ะ นี่ดอกบักใหญ่หนึ่งอันนี้ นี่จ้ะ ได้อยู่ ดอกนี่ ปู๊น เดี๋ยวพาไปเอาอีกสองดอกสามดอกจ้ะ เขาสิมาเหรอ <laughs> ไปพาไปเอาอีกสองดอกจ้ะ นี่ดอกนึงจ้ะ นี่จ้ะ นี่ดอกนึงเลย ขึ้นลาได้ปะเนาะ นี่ดอกนึง นี่จ้ะ ได้อยู่จ้ะ นี่ นี่เห็ดผึ้งข้าว ดอกกำลังงามเลยจ้ะทุกคน โอ้ย ใบไม้ นี่จ้ะ เบิ่งขางอ เอ้ย สวยๆ เห็ดผึ้ง
ผึ้งขมกันบ่
บ่แม่นเห็ดผึ้งขมดอกมั้ง เห็ดผึ้งหวานบ่ นี่ สองดอก ใส่ มีจุ่มนี่ โอ้ย ตั้งกล้องบ่ได้เลยจ้ะ
เนี่ย เสียงหมาเห่าอยู่นี่ นี่ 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 บัดนี้
ออกมาแล้วจ้ะ ออกมาจากป่าแล้วจ้ะทุกคน เดี๋ยวมาสรุปเห็ดกัน มาเบิ่งผลงาน เฮ้ย นี่จ้ะ หมานอยู่ ได้อยู่จ้ะนี่ นี่ เห็ดผึ้งข้าวดอกบานใหญ่นี่จ้ะ นี่ นี่ ดอกใหญ่ๆ นี่จ้ะ ได้เห็ดระโงกดอกนึง แล้วก็เห็ดผึ้งรวมจ้ะ กับมันหมานอยู่จ้า สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนเด้อจ้าเด้อ พ้อกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ